ดัดฟันได้หรือไม่ครับอาจารย์ ช่วย ให้คำอธิบายสักหน่อยครับอาจารย์
ปากปิดไม่ได้หรือว่าอะไรฮะ มันลำบากการใช้ชีวิตมันลำบากยังไงอะครับกินซุปแล้วหกเหรอ บอกไม่หรอกคือฟันเดิมๆเนี่ยก็มันห้ามไปทำอะไรนอกจากว่าลำบากในการใช้ชีวิตจริงๆและลำบากยังไงอะบางคนมันก็เข้าใจนะโอ้มันก็เยอะไปมันแบบโดนทดสอบแบบชนิดที่ว่าออกมาอย่างนี้เลย ไอ้แบบประเภทโอ้โหไปไหน ลำบากมากจะกัดบางทีนอนขบปากตัวเองเนี่ยเลือดอ่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าแบบนิดๆหน่อยๆไอ้ลำบากไม่ลำบากหรอกอยากคิดขุมากกว่าอันนี้ไม่ได้เริ่มใช้ได้นานรถแต่งสวยจริงแต่วิ่งได้บางพื้นที่ อินชาอัลลอฮ์นะครับฝากพี่น้อง
อาจารย์ครับเราสามารถที่จะกู้กยศ.มาเรียนได้ไหมครับ เพราะการกู้กยศ.มันมีดอกเบี้ยครับอาจารย์ ช่วยตอบ